สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจนักรบด่านเถื่อนทุกท่าน ต่อไปนี้นะครับผมแจ้งให้พี่น้องทราบก่อนว่า อาจจะไม่เห็นผมใส่เสื้อผู้สื่อข่าว อีกแล้วนะผมผมบอกตรงว่า อ่ามันมีเจ้าหน้าที่ตำรวจบางหน่วยแล้วก็บางคนแล้วกันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ประเภทที่มากล่าวหาว่าผมใส่เสื้อผู้สื่อข่าวไปเหมือนกับขู่เข็นเขา เออไป เออเหมือนกับไปไล่ล่าเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า ผมแจ้งพี่น้องก่อนว่า พวกผมอะสู้ในนามของนักรบด่านเถื่อนมาตั้งยาวนานแล้วล่ะครับไอ้เสื้อนักข่าวเนี่ยคือจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ไม่เห็นจะเป็นไรนะครับไม่ใส่ก็มันไม่มันไม่ได้มีความหมายแต่ที่ที่ผมใส่มาตลอดกับเพื่อนๆเนี่ยก็คือว่า ให้เป็นสัญลักษณ์ ว่าพวกผม เป็นผู้สื่อข่าวก็เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นความจำเป็นมันไม่ได้จำเป็นว่าใส่เสื้อใส่เสื้ออะไรมันก็ไม่มีสิทธิ์ไปข่มขู่กันทั้งนั้นนะครับนะ ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันเจ้าหน้าที่ตำรวจถ้าทำไม่ ทำถูกกฎหมายจะไปกลัวอะไรกับเสื้อแค่นั้นเองนะครับความหมายแค่นั้น นะเออเพราะฉะนั้นผมจะใส่เสื้อนักรบด่านเถื่อนกับเสื้อคนขับรถแท็กซี่ พาพี่น้องเดินหน้าสู้กับกระบวนการที่มันอาจจะบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว ตำรวจดีๆไม่ต้องเดือดร้อนนะครับ เออส่วนวันนี้ให้แนะนำตัวก่อนทางนี้เป็นใครเอ่ย เป็นใครเอ่ย
พูดเลยครับ
แนะนำเลย
สวัสดีค่ะ ชื่ออมรค่ะ เอฟ ซี ใหม่นกลานเถื่อนค่ะ
นักรบด่านเถื่อนมาจากตรงไหนครับมาจากที่ไหน
จากจากจากท่าพระค่ะ
อ๋อมาจากท่าพระ <laughs> อยู่ใกล้ๆนี่เอง
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเอาอีกคนนึง
สวัสดีครับ เอฟ ซี ใหม่เหมือนกันครับ
อ่า
มาจากท่าพระเหมือนกันครับ
มาจากท่าพระเหมือนกันไอ้จะมามาด้วยกันไหมหรือว่าผัวเมีย
ครับ มาด้วยกันครับผมเนี่ยตัวนี้
<laughs> นี่เขาเรียกว่าใจสู้จริงๆก็คือว่า ถ้าทำถ้าถ้าดูคลิปพวกเราประจำเห็นคู่หนึ่งไหมน่าอิจฉามากเลย เป่งทองมุนอินกับมุกดาเห็นไหม
เห็นครับ
เออนั่นคือคู่นั้นเขาน่ารักนะไปไหนเขาไปด้วยกันตลอดเห็นไหม เราต้องเป็นคู่ที่สองในนักรบด่านเถื่อนเพราะฉะนั้นไปไหนก็ไปด้วยกัน
ใช่
เออเนาะก็ก็เราเราพูดง่ายๆว่า เรามาช่วยกันสอดส่องดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐจากที่ พวกเราเองเนี่ยในภาคประชาชนเนี่ยบางทีมันเหมือนถูกเอารัดเอาเปรียบมาตั้งนานยาวนานแล้วบางทีถูกข้อกล่าวหาเหมือนไม่เป็นธรรมเราเรียกร้องไปหาใครก็ไม่ได้นะครับพอไปแจ้งความดำเนินคดีกลายเป็นว่า พอมีปัญหากับตำรวจมาแจ้งกับตำรวจอีกทีมันก็เหมือนกับไม่อยากจะรับแจ้งใช่ไหม นี่แหละเราจำเป็นต้องเป็นองค์กรหนึ่งซึ่งเราจะลุกขึ้นมาสู้ เอากฎหมายจริงๆที่เขาบัญญัติเอาไว้ซึ่งกฎหมายเขาไม่ได้เขียนให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เปรียบกันหรอก นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือพูดง่ายๆว่า ท่านมีหน้าที่สมมุติเป็นพนักงานสอบสวน ท่านมีหน้าที่สอบสวนนำทุกอย่างรวบรวมพยานหลักฐานส่งอัยการก็หลุดจากมือท่านไปแล้ว เพราะนั้นถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย ทำให้เจ้าหน้าที่อยู่ในร่องในรอยก็เท่านั้นไม่มีการรังแกกัน เราไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีอำนาจที่จะไปรังแกเจ้าหน้าที่ตามนั้นเนาะ
ครับ
เดินไปด้วยกัน
โอเค
พี่ผู้ชาย วันหน้ามาอย่าให้มันผิดคนนะ มันต้องเป็นคนนี้นะ
แน่นอนที่สุด
เออสวยกว่านี้ก็ไม่เอาขี้เหร่กว่านี้ก็ไม่เอา เออบอกไว้ก่อนบอกไว้ก่อน เอฟ ซี เราทุกคนนะจำหน้าไว้นะถ้าเกิดว่าพี่เขาพามา ไม่ใช่คนนี้ เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดูเลย <laughs> มีการขู่กันกระเซ้ากันเล่นนะครับ วันนี้ที่เดินทางมาที่สภ.โพแก้วนี่นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นประเด็นวัน วันที่เรามาตามรถ ป๋าแจ็คนะครับที่ จริงๆน้องเขาเป็นเวรเปรย์อยู่ที่โรงพยาบาลมหาชัยสองอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับ ทีนี้ว่าขี่รถออกจากซอยเพื่อที่จะไปทำงานแล้วช่วงนี้นะครับช่วงปัญหาโควิดนี้ก็ มีปัญหาเรื่องคนไข้ล้น เออคนไข้ล้นโรงพยาบาลเสร็จแล้วน้องก็จะรีบไปทำงาน เนื่องจากว่าเป็นเวรเปรย์แล้วก็ส่วนคู่คู่ครองเขาก็จะอยู่ในห้องฉุกเฉิน ปรากฏว่ารีบ เออก็ขี่มาก็เจอเอาตำรวจจราจรปรากฏว่าน้องเขาอะไปติดต่อเรื่อง การทำใบอนุญาตขับขี่แต่เนื่องจากว่าปัญหาโควิดมันทำให้ทุกอย่าง drop ทุกอย่างเลย ไปต่อใบขับขี่ก็ต้องรอต้องลงผ่านแอปผ่านอะไรต้องสมัคร เอาว่าจองกันข้ามปี
ยุ่งยากไปหมด
ยุ่งยากไปหมด อันนี้เนี่ยคือการบริหารจัดการของภาครัฐอ่ะถามว่า ทุกคนไม่อยากทำผิดกฎหมายแต่มันผิดเพราะมันจำเป็นแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจมองไม่เห็นนะครับคือจะเอาทุกอย่างให้มันถูกต้องทั้งหมด ปรากฏว่าประชาชนทำไม่ทันถูกยึดรถ วันนั้นเรามาตามนะครับเนี่ยผมผมก็พูดกับพี่น้องเราอย่างนี้แหละ อ่าพูดคุยไปเสร็จแล้ว หน้ากากมันชื้นมันหายใจไม่สะดวกก็ดึงลงมาแค่ดึงแฟบลงมาอย่างนี้ไอ้พวกนั้นก็แคปเอาภาพแล้วก็ไปมาแจ้งความ แต่มันเป็นที่น่าเสียดายนะครับว่า พอไม่มาได้รับข้อมูลจากพนักงานสอบสวน คนที่ออกหมายไปหาผมนี่นะครับ ท่านก็บอกว่ามีตำรวจมาจากสมุทรสาครพาผู้ชายคนหนึ่งมาแจ้งความ ให้ดำเนินคดีกับผมนะ มันก็ถามว่าถ้าถ้าคนที่ได้รับความเสียหายมาแจ้งเองเนี่ยเรายังไม่คิดมาก แต่นี่มันเป็นตำรวจที่ไม่ได้แต่งเครื่องแบบแต่ตำรวจด้วยกันนี่มันดูทรงกันออกว่า เป็นตำรวจแน่ๆแล้วก็มาจากสมุทรสาคร พาผู้ชายชื่ออะไรนะที่มาเอาใบนั้นมาดูดิ เออกฤษดากฤษดาแซ่โคนะครับกฤษดาแซ่โคเนี่ยผมผมว่าท่านไม่ได้มาแจ้งเอง ผมก็ได้ความสงสัยก็เลยถามแล้วก็แจ้งให้พนักงานสอบสวนทราบว่า ผมขออายัดกล้องวงจรปิดวันที่เขามาแจ้งความแล้วกัน นะครับเออเพื่อให้ทราบว่า ไอ้ที่มาแจ้งเนี่ยมันมาแจ้งด้วยความบริสุทธิ์ใจหรือไม่ นะครับเออท่านเสียหายอย่างไรถึงมาแจ้ง เจตนาถ้าเอาตาม ที่เขาแจ้งนะครับว่า จังหวัดนครปฐม มีการสวมใส่แมสต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้กระทั่งเอาง่ายๆว่าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์กินน้ำมึงก็ไม่มีสิทธิ์ถอดแมสแล้วกันใช่ไหม เออ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันต้องใส่ตลอดสิ แต่นี่ช่วงเวลาหายใจไม่สะดวกขอสักหน่อยได้ไหม <laughs> มันไม่ใช่การแพร่เชื้อนะครับแต่แต่คือแจ้งเนี่ย เพื่อผมเข้าใจว่านะมันมีมันมีเออเขาเรียกว่ามนุษย์พันธุ์พิเศษคนหนึ่งแหละเป็นตำรวจ พยายามจะเอาคืนเพจนักรบด่านเถื่อน พยายามจะคือเอาเรื่องเล็กน้อยอย่างที่มันคอมเมนต์มาบอกว่าเมื่อไหร่ผมจะติดคุกสักที เออเมื่อไหร่ไอ้นี่จะเข้าคุกสักที รอเข้าพร้อมมึง ถ้ามึงเข้าเมื่อไหร่กูเข้าเมื่อนั้น ไปเจอกันในคุกนี่ มันจะกลัวอะไรอ่ะในแผ่นดินไทยเนี่ยนะเออ <laughs> คือ
กลัวดิป๋าไม่กลัวได้ไงคุกตอนนี้
ฮะ
กลัวดิ
กลัว
เออ
เออกลัวโควิดอย่างเดียวนะ
ติดมาก
เออสิ่งที่กลัวก็คือกลัวโควิด เอาว่ากันไปครับแต่ที่เอ่อเจ้าหน้าที่ เอาว่านอกเครื่องแบบพาเอ่อนายนายคนนี้นะครับมาแจ้งความดำเนินคดีผมเนี่ยข้อหาไม่ปฏิบัติตามระเบียบที่ ผู้ว่าราชการจังหวัด ออกระเบียบเกี่ยวกับการควบคุมโรคติดต่อนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ถามว่าถ้าผม จับกล้องกับสมาชิกผมเนี่ยเดินไป ใคร ถอดหรือใครดึงลงใครใส่แล้ว เหลือรูจมูกไว้ก็คือ ไม่ถูกต้องนั้นแหละแต่ตามระเบียบถ้าเขาให้ ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจพบเห็นเขาให้เตือนให้ใส่ให้ถูกวิธี นะครับแค่นั้นเองแต่นี่มาแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ตัดเลขคดีเรียบร้อย ถามว่า เวลาพวกคุณแจ้งความทำไมถึงตัดเลขคดีเร็วจังอะ
อืม
แต่เวลาผมแจ้งเนี่ยโอ้โห ทะเลาะกันแทบตายกับพนักงานสอบสวนบอกให้ตัดเลขคดีให้มันเข้าสู่ระบบ แต่นี่พอมารับทราบข้อกล่าวหานี่ผมปฏิเสธข้อกล่าวหาตัดไปเลขคดีเรียบร้อยเลย เป็นคดีอาญาที่ เอ่อสองหกห้าใช่ไหมเนี่ยเลขเป็นเลขไทยอะนะทับหกสองห้าหกสี่
อืม
เอออันนี้คือ มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วผมปฏิเสธไม่มีเจตนาที่จะไม่ใส่คือแรกนะใส่แต่เนื่องจากมันหายใจไม่สะดวกก็แค่ลดลง <laughs> แต่นี่มันแค่ภาพมาแจ้งความ มึงตั้งใจตอนนี้มึงก็ดูอยู่ เออ เนี่ยวันนี้กูอ่ะนี่กูตะกี้นี่กูทำให้ดูว่าตัวอย่างคือวันนั้นมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วมึงแจ้ง มึงก็แจ้งอีกรอบสองเลย เออจะรออะไรอ่ะ มึงแจ้งอีกรอบสอง นี่กูยืนตรงเนี้ย ถามว่าเป็นการแพร่เชื้อไหม <laughs> นะครับนี่กับสมาชิกเนี่ยที่เขาเดินเดินทางมาเป็นกำลังใจ เพราะนั้นสิ่งที่ คนทำเนี่ยคนที่มาแจ้งเนี่ยเจตนาไม่บริสุทธิ์ที่จะแจ้ง นะครับความผิดถามว่าเรามีเจตนาที่จะมาแพร่เชื้อตรงนี้ไหม เออเดี๋ยววันไหนติดเชื้อเดี๋ยวจะมามาบ่อยๆนะ <laughs> เดี๋ยวจะมาบ่อยๆถ้าถ้ากูติดนะ เออก็เอาไว้แค่นี้ละกันว่าเออเราเราเราไม่ได้มีปัญหากับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ เออส่วนถ้าเกิดว่าเป็นคนที่อยู่ตรงนี้แล้วแจ้งความวันนั้นผมจะไม่ไม่ไม่รู้สึกอะไร แต่นี่มันมาจากสมุทรสาครแล้วมันมาแจ้งที่ตรงนี้ <laughs> เออพาคนมาแจ้งตรงนี้ก็ก็ว่ากันไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ศาลถ้าสมมติว่า ศาลสั่งปรับยินดีนะครับถ้าศาลมองว่า ผมผิดยินดีเสียค่าปรับนะครับตามนั้น น้องป้อมมีอะไรเสริมไหม
เอ่อ ไอเรื่องแมสนะครับ คือถ้าจะเอากันน่ะเอาทุกเม็ดแบบนี้นะครับ เยอะแยะจากประสบการณ์ผมที่ผ่าน ไม่ว่าจะเป็นป้อมตำรวจหรือโรงพักอะไรก็ช่างนะครับ
อ่า
หรือเข้าไปพนักงานอ่าเข้าไปหาพนักงานสอบสวนเนี่ย ถ้าจะเอานะ ถ้าจะเอาแบบลักษณะอย่างป๋าธนภัทรนะครับโอ้โดนเยอะ
อืม อ่า
แต่ถามว่าเราเอาแบบนั้นไหม เราก็ไม่เอา
อ่าถือว่ามันเป็นเรื่องหยุมหยิม
อืม ใช่ครับ
อืม
เราเอ่อลูกผู้ชายพอ เอาจริงๆอ่ะ เราลูกผู้ชายพอ เล็กๆน้อยๆเราก็อะไรที่ปล่อยได้เราก็ปล่อย เราตักเตือนได้เขาก็เออเอามาสวม มันก็ไม่เป็นไรแค่เรื่องแค่แมสแค่นี้นะครับ
อืม
ไม่ควรที่จะมาเป็นโอ้โห
อันนี้
แบบที่ป๋าเนี่ย
อันนี้ตัดเป็นเลขคดีอาญาเลย
เออตัดออกหมายเลขคดีอาญาเลย
<laughs> ก็ว่ากันไปเนาะ ไม่ไม่ไม่มีอะไรนะเอาทีนี้อยากให้สมาชิกใหม่ลองพูดดูหน่อยได้ว่าถ้าสมมุติว่าผมไม่มาเนี่ยพูดออกไลฟ์ได้ไหม เออถ่ายทอดสดได้ไหมแล้วอยู่ท่าพระนี่มันต้องเจออะไรเยอะๆดิ
เอาเหนื่อยเหนื่อยไหมมากับผมวันนี้คือเอ่อ
อ่าเอาสัมภาษณ์เลย
เหนื่อยไหมครับที่ที่มากับตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยผมไปรับมาอยากมาด้วยว่าการทำงานของเราเป็นยังไง
อ๋อ อ่า
เออ มันเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยฮะ
เห็น ไม่เหนื่อย
รู้สึกได้ประสบการณ์
อ่า
สนุก
สนุก
ได้ที่ได้มา
อ่า อ่า
ได้เห็นการทำงาน ทุกสิ่งทุกอย่างมัน ที่เราดูทุกวันเราก็ไม่ได้ประสบการณ์อะไรมากมาย
ครับ
ลองมาเบิ้งสักกันนะนะ
ออก ออกสนามสักวันดูสิมันจะเป็นยังไง
อ่า ครับ
มันก็รู้สึกดี
ดูนานไหมดูดูพวกเรานานไหมก่อนจะตัดสินใจเข้าร่วมกับเพจนักรบด่านเถื่อน
ดูมาตั้งแต่ป๋าเกรียงไกร
โดนจับไม่อัด
โดนจับไม่อัด
ครับ
เริ่มต้นมาตลอด
แล้วถ้าสมมติว่าไปยังไกลเขาจัดวันนักรบด่านเถื่อน
ไปก่อนเพื่อน
ไปไหม
ไปก่อนเพื่อน
ฮะ
ไปก่อนเพื่อนเลยชอบร้องเพลง
ชอบร้องเพลง
โอ้ป๋าป๋าเขาจัด
เพลงเพลงที่เตรียมไว้คือเพลงอะไร
หนองบัวลำพูก็ได้
ไม่ใช่เอาเอาว่าที่เตรียมไว้บอกว่าถ้าถ้าไปถึงงานปุ๊บเนี่ย ขึ้นร้องเป็นคนแรกเอาเพลงอะไร
เพลงที่จะร้อง
อ่าอ่าเอา
เพลงที่จะร้องนะฮะ
ครับครับ
ให้เขารักเธอเหมือนเธอรักเขา
อ่าเอาเอาสักเอาเอาไตเติ้ลสักหน่อยหน่อยที่เอาสักหน่อยที่ว่าน้ำเสียงได้ไหมพอที่จะขึ้นเวทีได้ไหม เอาเอาสักหน่อยเอาสักหน่อย
เพราะว่า เพราะว่าป๋าป๋าป๋าเกียง ท่านเนี่ยจัดจัดเครื่องเสียงไว้รอแล้วนะ
อ่าเออ เอาถ้าลองถ้าลองไอ้นี่ให้ขึ้นเป็นคนแรกเลยเดี๋ยวจะคุยกับป๋าเกียงให้ว่าขอขอคนแรกเลยเอา
ขึ้นต้นเลยนะเริ่มต้นแล้วนะ
อ่าอ่าอ่าครับผม
ยังคงมีเงาเจ้าในใจอาย จบนานเท่าใดใจยังไม่ จาง คอยข่าวความเคลื่อนไหว มอบใจเคียงข้างถึงจะสิ้นทางคืนดีรักเก่า
เอา
ชั่วชั่วชั่ว
พอได้พอได้
อ่า
ใช่ไหมอันนี้คือนักรบด่านเถื่อนนะไม่มีคำว่าเครียดไปที่ไหนก็ไม่มี
ไปไหนสนุกสนานอย่างเดียวครับ
เดี๋ยววันนักรบด่านเถื่อนเจอกันที่หนองบัวลำพู
ถูกต้อง
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวป๋าเกียงป๋าเกียงเขายังไม่นัดวัน
ใช่
เอาเอาทางนี้สักเพลงดิ ยังไกลน้ำเราด่วน โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเราที่มาให้มาเป็นกำลังใจกัน
ครับ
ตั้งแต่เช้าชุดนี้ไปบ้านเอ่อทางธีระไซน้อยไปเยี่ยมให้กำลังใจธีระไซน้อยแล้วตั้งแต่เช้าวันนี้ไม่มีใครมีรายได้สักบาท นะครับ เอ่อวันตะกี้นี่บอกจะเบิกค่าตอบแทนพอจะได้เลี้ยงข้าวเพื่อนบ้างแต่บังเอิญว่าพนักงานสอบสวนบอกไม่มีตังค์แล้ว
อืม
ก็ยังเบิกไม่ได้ฮะเดี๋ยวเบิกวันหลังเบิกวันหลัง
ต้องรอนายต้องรอนายวันนี้วัน
ต้องรอนายเขาบอกว่ารอนายสั่งก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสนะ
ครับ
เออวันนี้ก็ ถือโอกาสขอบคุณพี่น้องเราที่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 มาวันนี้ทุกคนขอบคุณมากนะครับที่มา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 
ครับ ครับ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 
ส่วน สมาชิกใหม่อย่าลืมนะไปถึงบ้านป๋าเกียงขอคนนี้ขึ้นร้องเพลงในแนวของ
มนแคน
มนแคนแก่นคูณ
เอาเป็นคนแรกเลย
เอาเป็นคนแรก
เดี๋ยวผมไปท้ายรายการของเฉลิมพล
นะครับ อ่านั่นแหละเดี๋ยววันนั้นเจอกันที่หนองบัวลำพู
เออ
รอเมียพี่เผลอ
เออแต่แต่ต้องให้โควิดมันซาก่อนนะตอนนี้ยังไม่มีวันนัด เออเพราะว่าเขาห้ามชุมนุมกันนะ เออก็มีใครมีอะไรเสริมไหม ไม่มีนะสนั่นมีอะไรจะพูดไหมไม่มี จริงๆอยากให้เกรียงไกรน้ำเนานวลพูดซะหน่อยนะ
ได้ได้อย่าให้พูดอยู่อย่าให้พูดอยู่มาพูดได้มาพูดมาพูด
<laughs> เออโอเคนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ความคืบหน้าเท่านี้แล้วกันรักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณและสวัสดีคร
โอเคครับ ครับสวัสดีคัร
บสวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ